โอ้โหมึงดูดิเฮียแม่งสลายสลายทีละตัวสองตัวเลย นี่ก็น่าจะไหวอยู่แล้วใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยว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  what the fuck what the fuck ตัวเฮียเลยเนี่ยเฮ้ยเชียเชียเชียโอ้ยมึงกล้ามาก และกูจะกันยังไงทีนี้ชิบหายแหละ เอาล่ะแล้วก็มาอยู่กับเกม Mindustry กันนะเช่นเคยนะ ซึ่งใช่จากไลฟ์ที่แล้วที่กูได้ทำการเล่นด่านไอเออนี่ไปเว้ยไอตรง sector 210นี่แหละ ซึ่งใช่ตอนนี้กูโดนบุก กูจะหลุดและแม่งบุกฐานที่กูแบบยังไงวะกูเพิ่งไลฟ์เสร็จปุ๊บมึงบุกเลยอะแต่ดีนะกูตั้งรับไปดีมาก ดูดิเฮียเจอกูอ๋อใช่มีน้องในไลฟ์คนหนึ่งที่พยายามสอนกูนะว่าแบบว่ายังไงวะใช่ตอนแรกกูก็งงอยู่มาทำยังไง แต่น้องเขาได้ทำการสอนกูแบบว่าแบบยังไงวะแท็กข้อความแล้วทีนี้ก็ส่งมาให้กูดูเป็นรูปเว้ยแล้วทีนี้กูก็เลยทำเป็นเลยจังหวะนี้โอ้โหกูบอกเลยว่าถ้ากูเห็นภาพปุ๊บกูแบบปั๊บปั๊บปั๊บแบบ เอาล่ะตามความเข้าใจกูนะ การทำงานของมันก็คือไอตัวอะไรนะตัวถ่ายไอเทมมันจะสามารถดึงไอเทมออกไปได้ใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็จะสามารถส่งให้อีกฐานแบบยังไงวะอีกเครื่องผลิตได้ต้องพูดอย่างนี้ แล้วทีนี้มันก็จะไหลปุ๊บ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 ไปอย่างนี้แล้วทีนี้มันก็จะทำงานแล้วก็มันจะผลิตทรัพยากรได้เรื่อยๆเว้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรจะดีและมันไม่ได้โกงด้วยคือเหตุผลที่กูใช้เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้โกงอะไรมากเพราะว่ามันใช้แค่แบบว่าประหยัดสายไฟเฉยๆแบบควบ อะไรนะสายพานอย่างเงี้ยสายพานไม่ค่อยจำเป็นอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกูแบบจะใช้อย่างนี้เลยแล้วกันเพราะว่าแบบมันไม่ได้ส่งผลอะไรอยู่แล้วอะเอาล่ะอีกอย่างหนึ่งด่านนี้เป็นของแถมแล้วกันอ่ะไหนๆมันก็บุกมาแล้วกูก็อยากเห็นเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าด่านนี้มีบอสใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ากูเจอบอสจริงๆกูจะได้ตีบอสฟรีและกูจะได้ปลดล็อกด้วยซึ่งด่านนี้ก็ไม่มีอะไรยากหรอกไอ้เหี้ยก็แบบตั้งรับไปเรื่อยๆงูๆแปะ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 อย่างเงี้ยโอ้ยสบายอ๋อใช่เหมือนน้องเขาบอกว่าตัวจ่ายไอเทมไม่สามารถใช้กับป้อมปืนได้ใช่ไหม เดี๋ยวกูจะลองดูนะปึ๊บได้ปะเห็นปะมันไม่ได้เว้ยนี่เห็นปะมันจะกระสุนแบบไม่เติมเอาละ ถ้ามันมีบอสนะ wave ที่10มันจะมีการแจ้งเตือนมาว่า wave นี้มีผู้พิทักษ์อะไรประมาณนี้ใช่ไหม ถ้ามันมีอย่างนั้นก็จะดีเพราะว่ากูจะได้เจอหน้าบอสใหม่หรืออาจจะเจอหน้าบอสเดิมๆแต่กูว่าแบบเอาไว้แก้มือนะมีไหมปึ๊บ ไม่มี ไม่ขึ้นแสดงว่าด่านนี้ไม่มีบอสสินะ ผิดหวังว่ะแม่งไอ้คุณนึกว่าด่านนี้จะมีบอสซะอีกอู้เจอขั้น3มาเว้ยธรรมดามึงจะสู้อะไรก็ได้วะเฮียมาขนาดเนี้ยขั้น3กู กระจอกเอาล่ะ wave 40ขอมีอะไรที่มันน่าสนใจหน่อยโอเคมันมีแค่4ตัวโอ้ว้าวมันมีแค่4ตัวโอ้ยอดเยี่ยมสุดๆโอเคยึดของคืนมาละทีนี้ฐานนี้กูก็น่าจะปลอดภัยแล้วใช่ไหม ไม่ มันยังเสี่ยงภัยอยู่ กูได้เป้าหมายขีดนี้แล้วเดี๋ยววันนี้กูจะไปบุกไอ้หานี่เลยละกัน นี่ Overgrowth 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 เฮียอะไรสักอย่างนี่แหละเอาล่ะไป มึงบุกกูมาดีนักใช่ไหม ได้เวลากูบุกคืนแล้วไอชิบโอเค อู้ด่านนี้มีทาเรียมเลยเว้ยเดี๋ยวดูซิด่านนี้มันยากไหม ขั้นสูงเลยนะเว้ย ชั้นสูงอะ ทำไมฐานมันดูกระจอกจังวะเฮียมึงต้องดูในไลฟ์นะเว้ย ในไลฟ์คือฐานแม่งอย่างตึง และมึงดูเฮียนี่ด่านหลักนะเว้ยโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย กูเข้ามาผิดด่านหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือน่าจะเป็นซากอะไรนะอารยธรรมใช่ไหมโอเค พอดีเลยไม่มีฐานโคตรเยอะขอญาตเลยแล้วกันมา โอ้ยเฮียเริ่มมีขี้มูกไอสัตว์อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยจักหน่อยกูจะกลายเป็นโคโรโลวิดเอาละกูจะไปแบบ speedrun เลยดีกว่า ได้เวลาแล้วได้เวลาแก้แค้นไอตัวอะไรวะฐานเขาแล้วมา กูคิดว่าตัวที่น่าจะเหมาะกับการผลิตที่สุดก็น่าจะเป็นตัวแม่ เพราะว่าตัวแม่มันค่อนข้างจะแบบเหมือนสายแท้งอะสายแท้งที่แบบสามารถ burn damage ได้น่าจะแบบเก่งกว่าแบบอะไรวะ Inferno โอเค มันมาแล้วตัวแรก โอ้โห รอบนี้มาขั้นสองเลยไหมโอเค วิธีแก้ทางอีกตัวแม่ก็ต้องเจอกับตัวแม่กันหน่อยแล้ววะ อย่าให้กูผิดหวังนะเว้ยแม่ ทีมกู และมีกู support ช่วยด้วย หวังว่ามึงจะไหวอะนะเอาละ attack มาเลย attack มาเลยเอาละยิงปลิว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  อันนี้มันสร้างอะไรให้ทำเหรอ ไม่ อันนี้มันของกู แล้วกูสร้างตอนไหนวะฮัลโหลปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บสวยมาก โอเค ทีนี้ออกมา แล้วจะว่าไปพวกหานี่กูสร้างมาตอนไหนวะเนี่ยกูรอบนี้มาสามตัวเลยไหมตัวอะไรวะ มึงรีบมากันจังวะเฮ้ยฮัลโหลสามตัว อ๋อรอบนี้เป็นตัวไอ้ก้อนกระโปงกระเปกโอเค สบาย โอเค ทีนี้ตัวแม่กูโคตรเยอะแล้วไปได้เวลาเกมเร็ว ไปเลย ไปบุกไอ้หานี่ดิเฮียกี่กาชิบหายเลย แล้วแม่งยิงได้ด้วย เอาล่ะไหนดูซิดูผลประกอบการซิโอ้ไม่ได้แย่เลยนะเนี่ย ถือว่าไม่ได้แย่ แสดงว่ากูต้องตีตรงนี้ นี่กูต้องตีตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มัน damage หลัก ตัวแม่กูตายหาหมดเลยเพราะว่าไอ้ damage ตัวหาเนี่ย โอเค มาแรกๆกันแล้ววะ มาดิทีมี่รอบนี้กูแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วจากแต่ก่อนอ่ะฮะรอบนี้มึงไม่ได้กินกูหรอกเอาล่ะมา ทีนี้ตัวแม่กูเยอะแล้ว ถึงกับ10ตัวเลยทีเดียวเชียว โอเค รอบนี้กูควบคุมบ้างแล้วกัน เพราะว่าแม่งแบบอะไรวะ ปล่อยไว้แวบเดียวแม่ง สิ้นพระชนกันเกือบหมดอะ เอาละเข้าสู่สถานะผู้ชม แล้วก็ไปเลย let's go มาตัวแม่กูเผาให้สิ้นซาก กูแม่งยิงโคตรรัวเลยเย็ดเค เอาละตัดสายพานกัน กูคิดว่าตัดสายพานน่าจะดี โอเค ทีนี้ก็เผาเผาเลย เผาเลยอย่างวันนี้เผาครับ เอาให้หมด เอาให้หมด ตัวแม่กู เกิดมาอย่าสิ้นนี่ หมดย่าหมดแล้วเว้ย ทีนี้ก็ค่อยๆไป ทำลายพวกวงใน อย่างเช่นตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ยผลิตแกไฟเยอะใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ยปืนแอปเปิลมันยิงโดน มึงผลิตแกไฟเยอะกันใช่ไหมฮะมึงผลิตแกไฟเยอะกันใช่ไหม เออเยอะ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 โอ้โอ้โอ้แม่กูแม่กูหลบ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 หน่อยตรงนี้น่าจะพ้น โอเคตรงนี้พ้นแล้วทีนี้ก็เผาเลยแซมกูบอกเลยแซมโอเคตรงนี้ตัวแม่กูน่าจะไม่น่าจะเจาะเข้าไปได้ละทีนี้ก็น่าจะค่อยๆแบบ ยังไงวะทลายไปทีละแนวป้องกันมันอะ ตรงนี้ก็น่าจะไหวอยู่แล้วใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยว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  what the fuck what the fuck ตัวเหี้ยเลยเนี่ยอื้อหือตัวใหม่เว้ยตัวใหม่มามึงเอาเลยเหรอมึงเอามาเลยเหรอนี่เจอกูพวกนี้หน่อยเอาแม่งหนีด้วยได้เลยมึงได้เลยเจอกูรอกูแป๊บ แล้วตัวกูล่ะอ๋อแม่งโอ้ยเอาละไปตัวกูตีตี แม่งหนีมึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหนมึงมาหนีมึงมาหนีมึงมาหนีมึงจะไปไสมึงจะไปไสเฮ้ยแล้วห่านี่เนี่ย มึงมานี่มึงมานี่เชี่ย มาดิมึงมาดิจู๊เหรอจู๊เหรอตายคู่สมตัวห่าอะไรวะเนี่ยเชี่ยแม่งโคตรเดือดเลย โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วทำไมพวกหานี่มันตีไม่ได้วะหรือว่ามันยังไงวะมันแขนสั้นหรือยังไงวะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่รู้ๆคือซิลิคอนกูหมดกูจะรั่วโอเคกูว่าทำการตัดไอ้นี่กันเขาเรียกอะไรนะตัวจ่าย item เพราะว่าเลิกผลิตตัวกันแม่งไอ้ซิลิคอนกูหมดบ้านหมดเมืองหมดแล้วจะเลินเทิน เฮ้ยเชียเชียเชียโอ้ยมึงกล้ามากไอ้เฮียเอ้ยมันแบบรอบนี้มันสารพัดประโยชน์จัดเลยอะแบบมันมาทุกแบบยังไงวะมันมาทุกอย่างเลยอะ และกูจะกันยังไงทีนี้ชิบหายแหละ เอาละกูต้องใช้ทางหน้าของโมโนช่วยเอาละปึ๊บปึ๊บสร้างแทนสร้างทันโอเคยิงยิงยิงโมโนช่วยกูหน่อยโมโนช่วยกูหน่อยลูก ยิงยิงยิงกลัวกูแตกแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวกูแตกแน่ชิบหาย โอเครอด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 โอ้โหแม่งเอ้ยเกือบสิ้นไหมล่ะกู โอเคตัวแม่ประมาณ15ตัวกูพร้อมแล้ว ทีนี้กูว่าน่าจะไปเตรียมเจาะตรงไหนเดี๋ยววะ นี่นี่นี่ตรงนี้เลยนี่เลยไอตัวเลเซอร์เนี่ยปืนเลเซอร์เนี่ยโคตรน่ารำคาญปืนเนี้ยแม่งตีทะลุไม่พอแม่งแบบแบบเชี่ยมากเอาละเผาดิตัวก้อนเห็บเนี่ยปับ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 โอ้ทำไมกูตายเนี่ยวะเอาละทีนี้ก็ ยัดเลยดีกว่า ยังไงเดี๋ยวว่า กูว่ายัดอย่างนี้เลย โอเคไป let's go ขอสิงสักตัวแล้วกันมันจะได้ควบคุมได้โอเคไป จัดไปเลยลูกพี่ ละตัวกูรับแรงกระแทกช่วยเพื่อนดีกว่าแล้วทีนี้ก็มาตรงนี้โอเคมาตรงนี้แล้วทีนี้ก็เผาทาหน้าของไอ้พวกหานี่ โอ้โหมึงดูดิเฮียแม่งสลายสลายทีละตัวสองตัวเลย ค่อยๆแงะค่อยๆแงะทีละนิดค่อยๆแงะทีละนิด ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย โอเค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 อย่างนี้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 เป็นต้นเป็นต้น โอ้ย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  เอ้ยกูว่าจบได้นะ เอ้ยกูว่าจบได้นะเฮีย เออโอเค สวย จบ จังหวะนี้จบเลยครับ จังหวะนี้จบเลยครับ โอเค มาตัวนี้มุมนี้ แล้วก็แงะ แล้วก็แงะมัน แงะ แงะฐาน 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 ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย กูว่าทัน ยังไงก็ทันห้าตัว แตก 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 เออ yes โคตรง่าย เฮียด่านระดับสูงอะไรมันง่ายขนาดนี้วะเนี่ยฮัลโหลและไม่น่าเชื่อกูใช้เวลาแค่3-4 นาที โอ้โห ประวัติศาสตร์ต้องจารึกแล้วล่ะไอ้เหี้ยแต่ดูซิมีด่านอ่ะ มึงยังจะมีอีกเหรอ คือมึงยังจะมีด่านโอ้อะไรในเมื่อกูทำการชนะด่านเมื่อกี้ไปแล้วได้เวลาฉลองชัยด้วยการอัปเกรดฐานเป็นแกนกลางนิวเคลียสเอาละมา กูรอไม่ไหวแล้ว กูจะได้เห็น ร่างขั้นสุดยอดของ ตัวกูและตัวละครหลักกูอะสตอม ทรัพยากรกู เอาละไหนดูซิร่าง เชียโคตรเท่ ไหนดูซิหน้าตาลักษณะการยิงปุ๊บปับปุ๊บปับอู้ยิงเร็วใช้ได้นะเนี่ยเอาละตัวกูใช่ไหม damage นี่ไงเขาบอกว่า damage สิ่งก่อสร้าง-99เฮ้ยแล้วมันบอกติดตามตัวด้วยเฮ้ยแสดงว่าอะไรวะการโจมตีของกูแม่งแบบติดตามตัวได้เว้ยงั้นก็แสดงว่ากูสามารถตีแบบยังไงวะตียังไงก็โดนอ่ะเออเฮียอย่างนี้ก็ชิวจัดจิแล้วจะว่าไปทอเรียมกูแม่งบดบ้านเลยไอ้หาลากมือเอ้ยเอาล่ะต่อไปกูคิดว่ามาทำการวิจัยอย่างอื่นเล่นดีกว่าอย่างเช่นนี่เลย เครื่องทอใยเฟสกูยังไม่ได้ทำเลย เพราะฉะนั้นมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเหมือนมันจะต้องใช้ทรายแล้วก็ทอเรียมใช่ไหมโอเค ของหาง่ายแต่แม่งใช้จำนวนโคตรเยอะแม่เจ้า โอเคปลดล็อกในหาใหม่ละทีนี้ก็น่าจะได้ของอย่างอื่นแล้วใช่ไหม นี่อันนี้เครื่องกำเนิดไฟฟ้า RTG อู้แล้วมีป้อมปืนใหม่ด้วยเว้ยอะไรอะซีเมนซิกเมนเช็คเมนอะไรสักอย่างเฮ้ยเฮียมันบอกว่าทำลายกระสุนว่ะ แสดงว่าไอ้ป้อมปืนนี้คือมันจะแบบปัดกระสุนทีมเขาใช่ไหมเฮ้ยน่าสนใจว่ะไอ้ป้อมปืนหานี้ แล้วก็มีอีกอันนึงที่กูยังไม่ได้ทำก็คือเตาหลอมเฟส แล้วมึงดูแม่งโคตรใช้เยอะเลยแม่เจ้า แล้วแม่งเครื่องโคตรใหญ่เฮียเครื่องแม่งโคตรใหญ่กูจะหลุด โอเคปึ๊บน่าจะได้แล้วใช่ไหม ปลดล็อกเนื้อหาใหม่ละทีนี้ก็มีอะไรบ้าง นี่กำแพงเสือบใช่ไหมว่ากูอ่านไม่กูไม่รู้เหมือนกันมันอ่านไง อันนี้ก็เตาเสิร์ฟแล้วก็มีเสิร์ฟเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อันนี้อะไรเนี่ย สายพานเฟสเคลื่อนย้ายไอเทมข้ามสิ่งก่อสร้าง และกำแพงด้วยความเร็วแสงหุยเฮียมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ มีระยะที่ไกลกว่าสายพานไอเทมแต่ต้องใช้พลังงาน เออกลัวคุ้มโอ้เฮียอะไรอ่ะ ป้อมปืนอย่างเท่เลย ป้อมปืนแมนส์ดาวชาร์จแล้วยิงลำแสงใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงอย่างต่อเนื่องต้องมีของเหลวมาหล่อลื่นป้อมปืนเพื่อทำงาน คือกูต้องมีแบบน้ำอย่างเงี้ยใช่ไหมเพื่อแบบทำให้ปืนมันแบบไหลต่อได้ เออแสดงว่ามันต้องแบบมี mechanic อะไรน่าสนใจแน่นอนอ่ะแต่ยังไม่รู้อ่ะโอเคในเมื่อกูไม่มีอะไรทำเพราะฉะนั้นต่อไปก็จะเป็นการปิดคลิป